ทุกเมืองย่อมมีหลักค้ำจุน แต่หากหลักนั้นถูกสร้างขึ้นด้วยความตาย ใครเล่าจะกล้าอยู่รอบมัน การครั้งหนึ่งในสมัยกรุงเก่า ว่ากันว่าเมืองหลวงกำลังจะถูกตั้งขึ้นใหม่ตามคำโหร ทว่าโหรกลับทำนายว่าหากจะสร้างเมืองให้ยืนยงจำต้องตั้งเสาหลักเมืองด้วยเลือดและชีวิตมนุษย์ผู้บริสุทธิ์ ให้เป็นผีอารักษ์คุ้มครอง ในยุคนั้นมีสองพี่น้องฝาแฝดชื่ออินและจัน เด็กชายหน้าตาน่ารักไร้เดียงสา พ่อแม่ยากจนกลับส่งเข้าเมือง หวังใจได้ทำงานเล็กๆ พอเลี้ยงชีวิต แต่กลับต้องมาเผชิญเคราะห์กรรม เมื่อหมอผีของเจ้าพระยา เรียกเขาทั้งคู่เป็นมั่นและคง วิญญาณผู้ต้องสังเวยฝังใต้เสาหลัก วันพิธี อินและจันถูกจับมัดมือเท้า ถูกวางให้ร่างแนบเสารากลึก ร่างทั้งคู่จึงดิ้นร้องด้วยความหวาดกลัว จนเสียงสะท้อนก้องไปทั่วหลุม แต่ก็ไม่มีใครคิดช่วย เพราะทุกคนกลัวเมืองจะล่มสลาย เสียงสุดท้ายก่อนที่ดินจะถมทับ คือเสียงเด็กน้อยร้องเรียกหาแม่ด้วยน้ำตา แม่จ๋าช่วยด้วย เราไม่อยากตาย หลายร้อยปีผ่านไป ใครจะรู้ว่าเสียงนั้นยังคงก้องอยู่ใต้ดิน บางคืนยามผู้คนเดินผ่านศาลหลักเมือง ก็ได้ยินเสียงเด็กเรียกเบาๆ แม่จ๋าหนาว พวกเรายังเหงาอยู่ บางว่ามีคนเห็นเงาเด็กสองคนเดินบนราบศาลในคืนเดือนดับ ตาแดงก่ำร่างเปียกโคลนส่งเสียงสะอื้นเหมือนเพิ่งขึ้นจากดิน พวกเขาเดินหาใครสักคน หรืออาจเดินหาคนที่จะมาเป็นเพื่อน อิน พี่หนาว จัน น้องหิว เสียงนั้นเล่ากันว่า หากใครได้ยินครบสามคืนติดต่อกัน วิญญาณฝาแฝดจะมาเยือนถือม่าน คอยพอยู่เป็นเพื่อนใต้เสาหลักเมือง และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เรื่องราวของอินจันมั่นคงยังไม่จบ ในตอนหน้าคุณแค่ได้รู้ว่าทำไมวิญญาณทั้งสองถึงไม่ยอมไปผุดไปเกิด และทำไมพวกเขาถึงเลือกคุณเป็นเป้าหมายต่อไป